สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโบนัสค่ะ
ชื่อโบนัสเหรอครับอันนี้อายุเท่าไหร่
สิ้นเดือนนี้13
13
ใช่
อ๋อ มองนึกว่าแบบเหมือนโตแล้วไงแบบแต่งหน้าแล้วอะเออดูไม่เหมือน13เลย จริงๆจริงๆจริงๆนึกว่าแบบ15
จริงเหรอ
16แบบ17 18แล้วประมาณเนี้ย
โอ้
จริงๆ
ไม่ใช่หน้าแก่ใช่ไหม
ไม่แก่ไม่แก่ก็อยู่ในวัยนี้ไง อ่าอยู่แบบอยู่ในแบบมสี่มห้ามหกไงไม่เหมือนเราเหมือนตอนนี้เราเหมือนมหนึ่งใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่ใช่
ใช่เห็นไหม มีเพื่อนบอกไหมแล้วแบบดูเหมือนโตอะ
ไม่นะ
ไม่มีหรอ
ไม่
อ้าว ไม่อะไรเราสูงเท่าไหร่
สูง157
157ก็ไม่ได้สูงมากนี่หว่า ไม่อาจจะมองแค่ในกล้องไงมองในกล้องดูโตไง
ใช่ ใช่ไหม
เออเราอาจจะใส่แว่นด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้
เอ้า
<laughs> อาจจะใส่ไหมใช่ใช่
เออใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรอแถวไหนนี่
อยู่บางหว่า
บางหว่า
อยู่ไหน
อยู่สมุทรปราการครับ
อ๋อสมุทรปราการ
ใช่ให้ทายพี่ว่าอะไร
17
เจ็ดโอ้ยเกือบเกือบเกือบ
มากกว่าน้อยกว่า
มากกว่า
จริงเหรอ
ใช่
18
อ่าถูกถูกถูกแต่ว่า
จริงเหรอ
ใช่ใช่แต่ปีนี้19
อันนี้ขึ้นมหกแล้วใช่ไหม
อ่าปีหนึ่งละ
ปีหนึ่ง
ใช่ใช่ ทำไมไม่ดูแบบหน้ายังแบบเด็กเกินอะ
ไม่คือแบบนี้จะไม่บอกนะอยู่มปลายอย่างเงี้ยทางสีอะไรอ่ะ สีเขียว
สีฟ้ากับสีชมพู
ไหนสีชมพู
ไหนเนี่ย
ไหน อ๋อสีชมพูเห็นแต่สีฟ้า
เห็นยัง พี่ต้องยืนใกล้ๆเลยเนี่ย
ใช่ <laughs> น่ากลัวแบบรักครูคนเดิมมาก
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหมเออ
ใช่เข้าใจเข้าใจ
เขาสอนแค่มหนึ่งกับมสี่อ่ะ
อ๋อ แต่เราต้องซ้ำชั้นไปหาเขาแล้วล่ะ
อ่ะ ไม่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 ดีบ้าง
เอาไม่เอาเหรออ๋อไม่ไม่ดี
มันยังมีซ้ำชั้นอยู่ก่อนไม่เคยเห็นใครซ้ำชั้น
ก็มีถ้าเราทำตัวเกเรไงบอกหนูจะไม่ขึ้นชั้นมสองค่ะ ขอให้หนูซ้ำมหนึ่งเถอะค่ะเออ
<laughs> เขาน่าจะเด้งนะน่าจะเด้ง เขาไม่มีซ้ำหรอก ทำไมขำไม่จริงใจเลยอ่ะ
จริงใจดิไม่มีคำยังไงแบบคำอะ อย่างเงี้ย นะพี่ขำไง
ขำไม่จริงใจอ่ะ
ขำไงแบบ
ขำ อ๋ออันนั้นตาเหลือก
อ๋อน้ำตาเหลือก
<laughs> น่ากลัวไม่กลัว
อ่าปกติเราไปโรงเรียนเนี่ยมีคนมาจีบเราเยอะไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยหรอ
ไม่มีไม่มีอ่ะ
เอ้าทำไมไม่มีอ่ะ
อยู่อันนี้อยู่หญิงล้วนเราไม่ชอบผู้หญิง
อ๋อเราไม่ชอบผู้หญิง
ใช่
อ่าแล้วเราเคยเรียนแบบโรงเรียนที่มีผู้ชายมาก่อนไหมหรือว่าเรียนหญิงล้วนมาตลอดเลย
ใช่ใช่เคยเรียนโรงเรียนเคยสหมาก่อนแต่ประถมแล้วพอเข้ามาหนึ่งก็รู้สึกแบบไม่อยากอยู่สห
อ๋อ อ๋อก็เลยไม่เรียนอืมอืมอืม
อ่า <laughs> เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมันจะมีมันคนอื่นเข้าใจแต่คนเรามันจะแบบมีความคิดไม่เหมือนกันไง
ใช่
อาจจะมีความแบบ ปลายปลายแบบปลายไปแลมไปแลมนิดนึงแต่เข้าใจเข้าใจ
เอาไปมาแล้วอีก
ไม่เข้าใจเข้าใจเข้าใจเอ้าเราก็แบบคุยกับคนอื่นนอกได้นี่ใช่ไหมล่ะ
คุยได้คุยได้ <laughs> อ่ะพี่เรียนที่ไหน
พี่ให้ทายให้ทาย
เรียนอยู่ในจังหวัดประการวะ
ไม่ไม่ไม่เรียนในชน
เรียนในชน
ใช่ใช่
บุรพาอยู่ชนวะ
บุรพาไม่ได้อยู่ชนหยอกอยู่ชนแต่ไม่ใช่ที่พี่เรียน
อะไรพี่เรียนที่ไหนไม่รู้
ทางผ่านอยู่บางแสน
ทางแบบบางแสนไม่รู้ <laughs> ไม่
ไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้คืออะไร
ขึ้นต้นด้วยเอสลงท้ายด้วยยู
สี
สีอะไรสีอะไร
สีสีอะไร
สี สีราชา
จริงเหรอ
อี
เอา สีอะไรโอ้ยอย่ามองอย่างน่ากลัว เอาอย่าไม่รู้
สีอะไรนะ
<laughs> สีอะไรพูดมาสิ
สีอะไรนะเมื่อกี้สีอะไรนะเมื่อกี้สีนะขออีกทีขออีกทีดิขอไม่ค่อยชัดเลยว่ะขออีกที
สีดำ
สีดำ
สีปทุม
เออ
จริงเหรอ
เออ
สีปทุมมีที่ชนด้วยเหรอ
มี
สีปทุมอยู่บางเขน
เออมาเอ้า
เอ้ยเอ้ยอยู่รังสิตรังสิตรังสิต
เอออยู่รังสิตเออ นั่นแหละ
จริงเหรอสีปทุมมีที่ชนด้วยเหรอเพิ่งรู้
มี สีปทุมมีสามที่มีที่รังสิตมีที่ชลแล้วก็มีที่ขอนแก่น
จริงเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ใช่ นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่เพิ่งรู้ว่ามีชลบุรีด้วย
อ้าว หน้าพี่เหมือนคนแสดงละครคุณธรรมคนนึง
ใช่เหรอไม่คืออะไรคนทำด้วยเหรอ
เออไม่นึกไม่ออกอ่ะแต่แบบหน้าคล้ายมากอ่ะ
ไงเขาพูดไง
เขาไม่รู้เขาแบบเคย ดูเป็นคนตั้งใจเรียนปะ
มากมากเลยอ่ะแบบรู้เลยว่าเกรดสี่บวกเกรดห้าด้วยซ้ำเหรอ
จริงเหรอ ไม่ถึง
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ถึงสี่
ไม่ถึงสี่เหรอ4.5
5.5
5.5เลยเหรอ
ใช่
เกรดมีเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยอย่าดิ ขอโทษ
เล็กดีกว่าเราชอบคนแบบไหน
ชอบคนยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเหรอ
อะไรอันนี้น่ากลัว
อ๋อยิ้มน่ากลัวไม่ใช่เหรอโอเคแล้วก็อะไรต่อ
ชอบคนตลก
ตลกใช่ปะ
อันนี้ว่า
ตอนนี้ว่า
ศรีธัญญาไหม
แล้วก็อะไรอีก
ชอบ ชอบวางตัวเป็นอะแต่งตัวเป็น มีเทสอย่างเงี้ย พูดเพราะ ติดตลกขี้เล่นอะไรไม่ชอบคนที่แบบเคร่งขรึมอะ
อ๋อ
มันอยู่ด้วยแล้วอึดอัด
อืมสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs> อะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
เอ้าเนี่ยสุภาพเรียบร้อยใส่เชิ้ต
สุภาพ ใส่เชิ้ต
หัวคอ
เชิ้ต
เออเนี่ยเชิ้ต
ต้องใส่โปโล
โปโลด้วยเหรอ
ต้องเอามา เอามา <laughs> พูดเล่นพูดเล่น อ๋อพี่อะพี่ชอบคนแบบไหน
ชอบคนแบบ อ่าแว่น
ใส่แว่น
ใส่แว่น
เราเล่นเราเล่นเราเล่นใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
ใส่ลี
ใส่ลี
ใส่ลี เออ
ใส่ดี
จับผมตัวเอง
ไป อ่าเดี๋ยว
จับผมตัวเอง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
จับผมตัวเองอ่ะใส่เลือดลายดอกไม้
ใช่ออกมา
เออ
ไม่เปลี่ยนทันไปเออใช่ใช่เพื่อนเขาเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
เออไม่เกี่ยวนายหมวยนายหมวย เราเราคุยเออ เขาพูดอีกทีเขาฟังอีกที
เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก ตึกสูงใกล้ฉัน สแกนเอาพี่จะสแกนให้ดูใช่ไหม เออยังไม่ถามชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อไอซ์
ไอ
ใช่
อรัญยู คือใครวะไม่รู้จักแค่คุณชื่อ
โอ้ย
คือวันนั้นอะทำเอาบัตรMRT ไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันหายไปแล้วใบหนึ่งแล้วก็ยังไม่เข็ดแล้วก็ไปตรงนี้ต่อ
อ่า อ่า
ก็มันใช้ง่ายนี่นะ
จริงนะใช้ง่ายเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อันนี้เสื้อตัวเดียวกันเลยเหมือนไหม ขอโทษ ที่ไม่ตรงปก
ไม่เกี่ยวตรงปกอยู่แล้วน้องอ่ะ
มันไม่ใช่อะไรดู
ตรงมันไม่ตรงล่ะ เออ
คือมันมีฟิลเตอร์ให้ใช้ก็ใช้ไป
ไม่ถึงไม่สแกนไหม
มี
มี
<laughs> <laughs> เหนื่อยปะ สู้
มากลับมาละ
<laughs> ก็แบบทำไมเหนื่อยง่ายจัง คือแก่แล้วใช่ปะ
อืมพี่แก่แล้ว ทำไมหนูชอบคนเด็กกว่า
บ้า ถ้าเด็กกว่านี้ต้องอ่ะต้องเด็กประถม
เออ
ไม่ชอบไม่เอามันมีวุฒิภาวะไม่อยากแบบต้องเป็นคนสอนลูกชายใครให้เป็นคนดี
เออเพราะหนูมหนึ่งใช่ไหมมหนึ่งถ้าหนูชอบหนูชอบปหกไม่ก็ปห้าก็ปสี่
พูดภาษาลูเป็นไหม
รู้เลยอะ
ภาษาลู
รู้เออรู้อยู่มันคือภาษารู้แต่พูดไม่เป็นอ่ะมัน
เอาพูดเป็น
ใช่ทำไมน้องหนูพูดเป็นเหรอ
พูดเป็น
ไหนไหนสักคำ
เอาคำว่าอะไร
สักประโยคหนึ่ง
อ่าสมมติว่าอ่ะพี่ไอใช่ไหมลี่พี่เอ้ยลี่พูดไรอุ๊ย คำว่าพี่ไอก็จะเป็นลี่พูดไรอุ๊ย
รีพูดไรอุ้ย
ไรอุ๊ย
ไรอุ้ย
ไรอุ๊ย
ไรอุ้ย
เออ
แล้วก็มีอะไรอีกไหม
ไม่มีก็นี่คือพี่ไอ
รีพูดไรอุ้ย แต่ถ้าพูดว่า
<laughs> ลี่พูดไรอุ๊ย
รีพูดไรอุ้ย
ใช่พี่ไอ
แล้วพูดว่าน่ารักอ่ะ
น่ารักล่าหน้ารักรักคือมันจะพูดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรอเรือกับลอลิง มันจะแบบ มันจะสลับที่กันแม่มันจะเป็นล่าหน้ารัก ถ้าแบบเขาจะพูดว่ารักกุ๊กมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเขาจะใช้ก็ไก่แทน
ลากุ๊กลาดา โอ้
<laughs>
ลีรู้ไรลุย ลาดา ลีกุ๊ก
รักกุ๊ก
ลากุ๊ก
โอ้ย รีพูดไรอุ้ยล่าน่ารักกุ๊ก
ลีผู้ไรอุ้ยนาล่ารักลุก
ล่านุ่เฮ้ยไปหมดแล้วเนี่ย ไม่พี่พูดภาษาคนปกติเถอะเช่น
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ยสอนวิ่งหน่อยสอนวิ่งหน่อยพี่อยากพูดเป็นไง แล้ว
อ่ะสมมติคำว่าเออต้องเอากระดาษมาเขียนให้เลยไหมเนี่ย
ได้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 พี่พร้อมเรียนน้อง
แป๊บแป๊บแป๊บ กระดาษ A4 ไปไหนหมด โอ้ยตั้งใจจัง ทำไมตั้งไม่ตั้งใจเรียนเลยอ่ะไม่มีปากกา อ๋อมีติดปะวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย อ่ะสมมติคำว่ามึงใช่ไหม เอ้ยแป๊บนึงปากกาไม่ติด อ่ะสมมติคำว่ามึง มันคือแบบนี้ใช่ไหม
มึงอืม
อ่ะเรา คือแบบสอนไงวะ อ่ะอันนี้ก่อนอันนี้เอาลอลิงเข้าไปแทนมอมาก็จะเป็นลึงถูกไหม
ลึงมอม้าแทนลอลิงลึง
ก็จะกลายเป็นลึง อ่ะยังไม่หมดเราก็จะเอาตัวสุดท้ายเนี่ย ไปต่อไปเขียนข้างหลังก็จะเป็น อ่ะก็จะเป็น <laughs> ลิงกับมอม้าอย่างนี้ใช่ไหม
ลิงกับมอม้าผสมกัน
ลึงกับมอม้าอย่างนี้ใช่ไหม
เป็น
แล้วเราก็จะดูว่าคำว่ามึงเนี่ยคือคำสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว
ลึง อ่าอ่า
เป็นเสียงอะไร เสียงสั้นถูกไหม
เสียงสั้น
มึง
มึงเอามึงเสียงสั้น
อ่ะ แล้วก็จะใช้สระอุ อ่ะก็จะใช้สระอุแล้วก็เอาตัวสะกดเอาไปใส่
สระอู
คำว่ามึงก็เลยจะเป็น ลึงมุง
เร็วมุง
ลึงมุง
หรือประโยคยาวๆอ่ะ สักประโยคนึง
อ่าเช่น
เช่นอะไรเดียอยากไปเที่ยวไหนเพื่อน
หลางอยู่ไรปุยเลี้ยวทู่ไหลหนุ่ยเลื่อนพูน
ขอที่ขอที่
หลางอยู่ไรปุยเลี้ยวทู่ไหลหนุ่ยเลื่อนพูน
อย่าอยู่ลุยปุย
ไม่ใช่
ติวปื้นไหลดุยแล้วปุ้ง
<laughs> มั่วไปหมดเลย พูดภาษาไทยเถอะ เอาจริงคนรอบตัวไม่พูดภาษาลูเลยเหรอ
อย่าบอกนะน้องพูดแต่ภาษาลูกันอ่ะ
พูดกับเพื่อนที่สนิทมากแบบเราจะเรียนเวลาจะนินทาใครสักคนใช่ไหมแบบไม่ชอบอย่างนี้ก็พูดภาษาลู
ภาษาลู ว้าว เด็กไทยสมัยนี้พูดภาษาลูกันแล้วเว้ย
ว้าว มันมีตั้งนานแล้วปะ
ไม่บางทีพี่ไม่เคยเจอกลุ่มที่พูดภาษาลูโดยตรงไง
จริงเหรอ
ใช่พี่รู้ว่ามันมีมานานแล้วแต่พี่เคยได้ยิน พี่นึกว่ามีแค่ศัพท์เกี่ยวกับพวกแบบแนวแบบเรียกว่าอะไรเขา LGBT เขาพูดกันอะ
อ๋อโอเค
อ่าใช่เพราะเพื่อนพี่ไม่ได้มีแบบนั้นเยอะไง แต่จะเป็นผู้ชายด้วยกันเองก็พูดภาษาปกติเพิ่งจะมาได้รู้เนี่ยว่ามันมีอะไรตามูลเลยปุ๋ยเลยกุยกันเลยตุยเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พูดหมด
เอา มีวิชาไหนยากบ้าง
ฟิสิกส์
ฟิสิกส์เอามหนึ่งในฟิสิกส์แล้วเหรอ
ไม่อยู่ SMTE
SMEE
SMT มันคือแบบห้องเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม
อาหารอเมริกา
คณิตอังกฤษอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ใช่อาหารอเมริกาไม่ได้ส่งมาอย่างงี้ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ชื่อเต็มมันคืออะไรวะ Science Math
สไลด์แมน
Science Math Technology and Environment
ว้าวเด็กอินเตอร์
<laughs> หรืออินเตอร์กี่โมงเรียนโรงเรียนรัฐเถอะ
รัฐเลยรัฐกิจ
รัฐบาล
อ๋อ
รู้จักศึกษานารีไหมไม่ไม่ส่งนี้ไม่ได้
รู้จักรู้จักสานารีอ่ะ
จริงเหรอ
รู้จักจริง
อ่ะ
เหมือนเคยได้เห็นอยู่มั้งเรียนศึกษานารีอ่ะเหมือนเคยเห็นอยู่
ใช่ใช่มัน นั่นแหละ คือแบบเขาเอาของม.4มาสอนให้เด็กอะแต่ไม่ได้สอนลึกเท่าม.4นะจะเรียนเนื้อหาเดียวกันแต่ว่าไม่ได้สอนลึกเท่า
อ๋อถ้าลึกกว่านี่ทำไง
ฮะ
ถ้าลึกกว่านี่ทำไง
ถ้าลึกกว่าม.4ม.5จะเอาอะไรเรียนอะ
อ๋อ นึกว่าแบบถ้าลึกกว่าเคยเดินสอนมาใกล้ๆไงนี่เดินสอนไกลอ่ะ
อ๋อ
เดินคำสอนลึก
สอน ไปเรื่อย วันนี้เพิ่งสอบชีวะไปคือตอนแรกอะ แบบอ่านคืออ่านเมื่อวานก่อนเมื่อวานวันเนี่ยเออเมื่อวานอะอ่านตั้งแต่2 ทุ่มยันตี 1อะ เนี่ยอ่านเพิ่งได้บทเดียวอะแล้วแบบเพราะวันนี้ก็ไปไม่ได้เรียนคณิต เขาปิดคอร์สเลยก็ไปนั่งอ่านแล้วก็คือเขาออกง่ายกว่าที่แบบให้อ่านเยอะมากคือเพื่ออะไร
ๆอ๋อ
เสียเวลา โอ้ย
อันนี้ ด่าใครอยู่ในด่าพี่ไหมเนี่ย
อันนี้บนเฉย
อ๋อหมอนใช่ไหมทำไมรู้สึกเหมือนสะท้อนเท่าพี่เลยวะ
ๆอะไรวะ ไปเรื่อย ก็มันคือเรื่องพืชใช่ไหม ก็จะมีกฎ ก็จะมีเอ้ยก็จะมีสารที่ทำให้พืชเจริญเติบโตก็ออกซินเจริญ ราก ไซโตไคนินเจริญยอดจิบเบอเรลลินทำให้ผลใหญ่เอทิลีนทำให้ผลไม้สุก กรดแอบไซติกยับยั้งการเจริญเติบโตของผลไม้ ของพืช
แต่ไม่ ไม่มีกฎไหลย้อนเหรอ
น่ากินนะนอน <laughs> แล้วก็มีเรื่องอันนั้นอะเรื่องการลำเลียง
แล้วมันเรียงอะไร
การลำเลียงน้ำ
อ๋อ
ผ่านทางคอร์เทกซ์ ใช้โปรตีนใช้พลังงานป่าวะใช้พลังงาน
แล้วที่มันไฟระยิบระยับอ่ะอันนั้นเรียกอะไร
กระสือ
ไฟเทคดิโอ้ my god
หิ่งห้อย อะไรอะไรเยอะ
พี่โอ้ยอ่ะ นี่แค่ชอบเก๊กเฉยๆ พี่เท่อะเวลาพี่เก๊กอะ
เก๊ก เก๊กฮวย <laughs> เฮ้ยต้องทำหน้าอย่างนั้นนะ
เก๊กโอ้ย
ต้องทำหน้าอย่างนั้น
นะ
ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น คุยกันใน Shopee ไหม
คุยกันใน Shopee วะ แบบ
Shopee
ส่งของให้กันเหรอ
มันคุยได้มันมีแชทไง ไม่ก็คุยใน YouTube ก็ได้เข้าเมลมา
ไอ้เหี้ย
คุยในรถก็ได้
ไอ้คนเด็กสมัยนี้คุยกันใน YouTube เหรอวะไม่กูไม่เคยเจอเลยวะคุยกันใน Shopee ด้วย
เนี่ยมันยังมีคนคุยกัน
หรือว่าแต่ว่าปกติน้องคุยกับเพื่อนใน Shopee เหรอ
ไม่ไม่ไม่นี่พูดเล่น
อ๋อ พี่เชื่อจริงนะเนี่ย
ๆว่าใครจะไปคุย ใน YouTube ต้องคุยกันยังไง ต้องคุยยังไง
คุยผ่านคอมเมนต์เนี่ย
What
คุยผ่านคอมเมนต์เนี่ย
เราคุยผ่านคำ
เออคุยผ่านคอมเมนต์ไงแล้วก็แบบดูคอมเมนต์แล้วก็นั่งตอบกับเพื่อนคอมเมนต์เพื่อนเอาคุยเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อนวันนี้เพื่อนกลับบ้านยังเพื่อน ได้กินข้าวยัง
ที่น่าจะเพ้อไปหน่อย
ปกติดูหนะ
ชอบฟังเพลงไหม
ชอบชอบ
ฟังวงอะไร โอ้
วงกลม
โอเค โอเค โอเควงกลม
เอ้ยวงอยู่ฟังวงอยู่
วงอะไรล่ะพูดเลย
วงแคทไง
อ๋อวง Clash
แคทอะไร
อ๋อ Cash โอเค
แคทอะไร
Cash Cat ไหนอะ
แคทแมวอะ
โอเค โอ้ยขอดีได้ละฟังวงอะไร
อ่ะถ้าเพลงเขาบ่อยอ่ะก็อาจจะเป็นทีมแมนดาวได้ฟังบ่อยอะไรเงี้ย
อ๋อชิมันดาว
อ่าทีมแมนดาวฟังบ่อยแล้วก็อาจจะเป็นแนวแบบแรปเปอร์หน่อยก็จะชอบแบบพวกสลันพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่านั่นก็ฟังบ่อย ใช่แล้วเพลงที่เพลงล่าสุดก็ที่ของซีนายอ่ะรักใครไม่เป็นนั่นก็ฟังอยู่
อ่า
ใช่ร้องไงร้องไงนะ เคยมาร้องไง
อืม
เออ แล้วของน้องร้องเลย
<laughs> ไม่ร้องไม่เป็น
ของน้องชอบฟังเพลงอะไร
อืมรู้จักโพลีแคทไหม
รู้จักรู้จักพี่เคยไปฟังอยู่ที่สยามมารอบหนึ่ง วันสงกรานต์อ่ะ
คุณนุ่งเอ้ยคือแบบฟังสุดมาแล้วคือโคตรแบบโคตรจะอะไรนะโคตรจะ complete อะ โอ้ยเนี่ยอันเนี้ยคือ โอ้ยเจ็บอันเนี้ยรู้จักไหมคือเขาเป็นมือคีเอ้ยมือคีย์บอร์ดวงโพลีแคทคือเขานั่งข้างหน้าตอนไปดูคอนใหญ่อะ อยู่ข้างหน้าเลยอะ
อ่า
ชอบวันนั้น ชอบอิง
อิงอะไร
อิงวรันธร
ครับ <laughs> ไม่มีไม่มีอิงอะไรอิงลิชไม่มีเลยเหรอ
อ้าว อังกฤษ อิง อิงอิงหมึก
อิงมือ Oh my god Oh my god
อิง แล้วก็ฟังแบ็คฮาร์ด
นะคะอ๋อไอ้นี่ไงฟีโรโมนน่ะเหรอ
อ่าใช่แล้วก็ฟังลูเซอร์ป๊อป
ลูเซอร์ป๊อป
ฟังดานิเอล
แดเนียล
ฟังปัน
ปันเลย
ปัน ปัญญา
น่ะเออรู้ดีกว่า <laughs> แม่งพี่เคยโดนด่ารอบแล้วอย่างนี้เลย แม่งมาชมพี่ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะไอ้สัสแม่งชมพี่แม่งบอกเฮ้ยหน้าพี่เหมือนปันเลยอ่ะโคตรหล่ออะพี่คือถามปันเลยวะปัญญาอ่อนเนอะพี่แล้วมันปั่นเลย อีแม่งด่าไม่ทันได้สวนเลยสัสเลย
คือแบบ รู้จักไทยทศเอ้ยไทยธนาวุฒิปะ สมศักดิ์ศรีอ่ะ
อ๋อไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอนะ
เออฟังเพลงเดียวเป็นเพลงนั้นเป็นแนวนั้นที่ฟัง
อ่า อ่า
เพลงเดียว ฟังเมอร์ด้วยเมอร์
เมออะไร
เมอร์เลสกา
เมอเมอว่ารักแถบไม่มีเหรอ
เมอร์วลาแหบแมบวลาคืออะไร มันมีแต่เบลอปะ
เอ้า มันได้เหมือนกันน่ะ
จริงเหรอ
จริงดิเออเรื่องผวดมาได้เลยมั้ยล่ะ
ฮะ
เรายังผวนมาได้เลยมั้ยล่ะ
อ๋อเออใช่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 ขอโทษเปลี่ยน
เออ เห็นว่าเออ
ฟังโบกี้
โบกี้อะไร
รถไฟ
โบกี้รถไฟ
<laughs> โบกี้ไลออน